สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jackie Journey นะครับ จากตอน Nice ประเทศฝรั่งเศสนะครับ I'll take the most expensive menu.
สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jackie Journey Channel Travel Lifestyles and Fashion ทริปนี้เราจะเดินทางไปยังเมืองนีซและเมืองโมนาโค โดยทั้งหมดนี้ใช้เวลาเดินทาง 5 วัน 4 คืนนะครับ เช่นเคยครับ แจ็คกี้ก็เริ่มต้นการเดินทางจากเมืองอัมสเตอร์ดัม บินไปต่อเครื่องที่มิวนิก แล้วก็ต่อเครื่องจากมิวนิกไปลงสนามบินที่นีซนะครับ ที่แจ็คกี้ต้องไปต่อเครื่องที่มิวนิกก็เพราะว่าเราบินกับสายการบิน Lufthansa Airlines นะครับ เป็นเครื่องแบบที่นั่ง 33 นะครับ และที่พิเศษมากก็คือในทริปนี้เนี่ยแจ็คกี้ realize นึกขึ้นได้ว่าการนั่งเครื่องบินในรอบนี้นะครับ เป็นการนั่งเครื่องบินครั้งที่ 100 ของแจ็คกี้นะครับ ก็คือตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเราได้นั่งเครื่องบิน aircraft นะครับ ไม่ได้นับเป็นเที่ยวนะฮะ นับเป็นตัว aircraft ที่เราเคยนั่งเนี่ย ก็คือเที่ยวบินเนี้ยที่กำลังบินจากอัมสเตอร์ดัมไปมิวนิกเนี่ย ถือว่าเป็นเครื่องบินลำที่ 100 ที่แจ็คกี้ได้นั่งในชีวิตนะครับ ขณะนี้เครื่องบินกำลังบินผ่านเมืองโมนาโคนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณทางใต้ อาจจะดูไม่ออกนะฮะในภาพกลางคืน แต่ว่าเมืองที่เห็นทางไกลๆตอนปลายนะครับ ที่มีแสงสว่างริมชายหาดตรงนั้นก็คือเป็นเมืองนีสนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาที่เครื่องกำลังจะใกล้ลงจอดที่สนามบินนีสแล้วครับ
นี่นะครับเป็น breakfast ที่โรงแรม ชอบอันนี้มากเลยอ่ะ เป็นน้ำผึ้งที่แบบดูธรรมชาติมาก อันนี้นะฮะ ตอนแรกนึกว่าเป็นแบบถ้วยใส่แจม แต่สรุปคือแบบมันกินได้นะฮะ เดี๋ยวเราตักให้ดู สามารถตักแยมใส่ถ้วยนี้นะฮะ แล้วก็กินได้เลยเหมือนกับโคนไอศครีม บริเวณตรงนี้นะฮะก็เป็นเมืองย่าน shopping street ย่านหลักของเมืองนะครับซ้ายนี้ก็จะเป็นโบสถ์นอตเตอร์ดามที่เหมือนกับในปารีสแล้วก็โรงแรมที่เราพักเนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆอยู่ทางขวานี้เองนะครับก็คือตั้งอยู่ใจกลางเมืองเลยในย่าน Main Street อัน shopping district วันนี้เป็นวันพุธนะฮะคนเยอะมากแล้วก็ตรงนี้นะฮะเป็นโรงแรมที่เราพักอยู่ก็คือที่นี่นั่นเอง Mercure Hotel ใกล้ๆเลยนะฮะสะดวกสบาย โรงแรมที่นีสนะฮะคืนแรก ไม่ใช่สิวันแรกเช้าวันแรก เป็นโรงแรมที่อยู่ถัดจากโบสถ์ตรงนี้เลยนะฮะโบสถ์นอตเตอร์ดาม ข้างล่างก็จะเป็นร้านรวง shopping street นี่นะฮะวิว สวยมากโรงแรมนี้นะครับ
โรงแรมก็จะตั้งอยู่ในใจกลางเมืองเลยนะครับ แล้วก็เดินไปไม่ไกลประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ จากโรงแรมเนี่ยสามารถเดินไปยังชายหาดเมืองนีสได้เลยนะครับ แล้วก็บริเวณทางเดินไปชายหาดเนี่ยมันก็จะผ่าน shopping mall department store นะครับ อย่างเช่น Galeries Lafayette เป็นต้นนะครับ
ตอนนี้นะครับก็อยู่ที่ชายหาดในเมืองนีสแล้วสวยมากสวยกว่าในรูปภาพที่เห็นอีกนะครับ บางคนก็ใส่ชุดว่ายน้ำนะฮะ อ๋ออยู่ใกล้ๆสนามบินเลยเห็นเครื่องบินขึ้นด้วย
My gosh ชายหาดที่ French Riviera นี่คือมันขึ้นชื่ออย่างว่าจริงๆนะครับ สมความล่ำลือนะครับ เพราะว่าแจ็คกี้ก็ไม่เคยมาเที่ยวที่ทาง French Riviera ฝั่งนี้มาก่อนนะครับ แต่ว่าครั้งแรกที่มาเห็นชายหาดที่นี่ก็รู้สึกว่ามันสวยนะครับ มันก็สวยในแบบของเขานะฮะในทางโซนฝรั่งเศสตอนใต้นะครับ มัน photogenic นะครับ มันสวยมากครับ คือบ้านเมืองก็สวยอยู่แล้ว และได้แบบบรรยากาศของท้องฟ้าที่ฟ้ามาก รวมไปถึงน้ำในทะเลที่ก็ฟ้าอีกเช่นกันนะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะมาแป๊บเดียวนะครับ เพราะเห็นว่าแดดร้อน แต่ว่าพอมาแล้วแบบติดใจในความสวยนะครับ แดดร้อนก็ยอมนะครับ ก็เลยขอนั่งอาบแดดสักครึ่งชั่วโมงเลยนะครับ ตรงนี้
บริเวณนี้นะฮะเป็น ทางเดิน promenade ก็คือแบบเป็นทางเดินริมทะเล สวยมากนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น Port Lympia นะฮะ Port Lympia ก็คือเป็นแบบ Terminal Station ของ tram ถ้าใครมาจาก airport ก็คือนั่งสาย2มาได้เลย มาสุดที่ตรงนี้นะฮะ อ้าว งงมาก เดินไปเดินมา กลายเป็นป่าซะงั้น กำลังจะเดินขึ้นไปจุดชมวิว เดินไปเดินมา อ้าว เป็นป่าซะอย่างนั้นเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือเขาบอกว่าเดิน 15 นาทีจะไปถึง Panorama Cascade อ่ะ ไป ตามไป โอ้ นี้อยู่ใกล้สนามบินมากเลยนะครับ เห็นเครื่องบินผ่าน เครื่องบินนี้น่าจะกำลังลงสนามบินนีสนะฮะ บินนู่นเป็นสนามบินนะฮะใกล้ๆ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเมืองนีส โอ้วิวจากข้างบนนี้สวยมากนะครับ เป็นป่าต้นไม้แล้วข้างหลังก็เป็นเมือง ข้างหลังนั้นก็เป็นวิวภูเขา แบบสวยมาก วิวเมืองนีสนะครับ บริเวณย่านนี้ก็จะเป็นย่านเมืองเก่า ส่วนทางนู้นเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นแบบ เมืองใหม่ ฝั่งเมืองใหม่นะครับ รายล้อมไปด้วย เทือกเขา ของทางประเทศฝรั่งเศสนะครับ สวยมาก ถนนในนีสฮะก็จะเป็นถนนแบบที่เป็นตรอกซอกซอยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะเป็นถนนที่เป็นแบบ เป็นถนนที่เป็น grid block ตอนนี้เป็นวิวพระอาทิตย์ตกนะฮะ ตอนเวลา 6 โมงเย็น กำลังสวยเลย วิวจาก rooftop ของโรงแรมนะครับ ครับวันนี้เป็นวันที่ 2 ในนีสนะฮะ เราก็ มาที่ Museum of Modern Art มาดูงานศิลปะกันบ้างนะครับ คอลเลกชันนี้ exhibit นี้เป็นเหมือนแบบ เกี่ยวกับ floral แล้วก็งานดอกไม้ painting ที่เกี่ยวกับดอกไม้ต่างๆนะครับ ชั้น2เป็นงานศิลปะ งานศิลปะอย่างนี้ก็ได้เหรอ งงมาก นี่เป็นชั้น Realist Piece of Work นะฮะ งานนี้นะฮะ เป็นงานของ แอนดี้ วอร์ฮอล ในปี 1987 นะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเห็นวิวแบบ panoramic view นะฮะ ก็แนะนำให้มาที่ชั้น 5 ของ museum นี้ได้เลย เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ ก็จะเป็นบันไดวน ที่จะพาเรา ออกสู่วิวภายนอกนะฮะ ตัวอาคาร ตรงนี้เป็นวิวจากชั้น 5 ของ โมมักนะครับ Modern Art Museum โอ้ยนี่นะฮะ วิวออกมาจากข้างนอกชั้น 5 Rooftop Panoramic View ก็คือจะเห็นเป็นเมืองนี้ทั้งเมืองเลย จากบริเวณ museum นะฮะ อันนี้เป็นฝั่งตะวันตก อันนี้เป็นฝั่งทิศเหนือ นี่ตะวันออก แล้วก็นี้ก็จะเป็นทิศใต้นะฮะ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นวิวของ museum ตัว museum ทั้งหมดเลยตรงนี้ ตอนนี้ก็กำลังเดินกลับมาจาก Modern Art Museum นะฮะ มาหมัก กลับมาที่ย่านที่พักโรงแรม ก็คือ JACKIE เนี่ยพักอยู่โรงแรม 2 ที่นะครับ ในเมืองนีส ที่แรกพักที่ Mercure Notre Dame Nice นะฮะ แล้วก็ที่ที่2เนี่ย ก็คือจะย้ายมาพักที่ อีกแห่งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชม เพราะโรงแรมทางเข้าโรงแรมคือสวยมากนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือ เช็คเอาท์เมื่อตอน 11 โมง แต่ว่าเช็คอินอีกที่หนึ่งเนี่ยได้ตอนบ่าย 3 เป็นต้นไป เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยแบบเดินเล่นในเมืองไปก่อนนะฮะ shopping street เก๋ๆ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีร้านรวงอะไรน่าสนใจหรือเปล่านะครับ ที่เมืองนีส แล้วก็แผนของวันนี้ก็คือเดี๋ยวช่วงบ่ายๆเนี่ยเราจะไปที่ชายหาดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เป็นแบบ Secret Beach เป็นแบบ private beach เพราะว่าเมื่อวานตอนบ่ายเนี่ยเราไปที่ชายหาดในเมืองนีสมาแล้ว แต่ว่า JACKIE เห็นใน Google เนี่ยมันมีอีกที่หนึ่งที่มันแบบ น่าสนใจแล้วก็แบบค่อนข้าง private กว่า เดี๋ยวเราจะไปดูที่นั่นกันนะครับ แล้วก็ส่วนวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเป็น full day วันเต็มๆ 1 วันสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเดินทางกลับในวันเสาร์ที่จะถึงนะครับ ก็คือวันนี้เป็นวันพฤหัส พรุ่งนี้วันศุกร์ แล้วก็วันถัดไปวันมะรืนเป็นวันเสาร์ นะฮะ Chanel คุณเข้า Chanel ไหม แต่ไม่รู้จะไปซื้ออะไรนะครับ ไม่ใช่แฟน Chanel มาก ไม่ได้มี จริงๆก็มีใบหนึ่งที่อยากได้นะครับ ตัว 2022 แต่ว่ายังไม่ใช่แนวเท่าไหร่นะครับ เราเน้นเป็นทาง menswear แล้วก็เน้นเสื้อผ้า niche designer มากกว่านะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นย่านโรงแรมที่ JACKIE พักอยู่นะครับ จะเป็นร้านแบบ feel ร้านแบบบูติกย่านนี้คนก็จะดูแบบดูเก๋นิดนึง จะมีแบบเสื้อผ้าเน้นที่แบบ luxury style มีแบรนด์ดังๆอยู่บ้างนะครับ มาแค่แล้วก็เมื่อกี้มีร้าน Lacoste ที่เดินผ่านมาแล้ว ข้างหน้านี้ก็เป็น Isabel Marant นะฮะ อยู่ฝั่งตรงข้าม ข้ามไปดูกัน แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะมาทำรีวิวการแบบตื่นมาแล้วก็ลงมาช้อปปิ้งนะฮะเพราะว่าเราพักโรงแรมนี้นะครับ Best Western Hotel Roosevelt แล้วก็ข้างๆร้าน ข้างๆโรงแรมเนี่ยก็คือร้าน Isabel Marant เลยนะครับ โอ้ว้าว มีความ Art Deco นิดๆนะครับ ห้องไม่ใหญ่มากนะครับ แต่ว่ามีความแบบน่ารักอยู่ ได้มุมเป็นมุมด้านในของโรงแรมนะฮะ น่ารักอยู่ครับ โอเค ส่วนด้านในนี้นะครับ เป็นห้องน้ำนะครับ พูดถึงตัวห้องไม่ใหญ่มาก แต่ว่ามันมีความน่ารักนะคะ อันนี้ก็คือเป็นห้องน้ำนะครับ เข้ามาดูในส่วนของห้องน้ำบ้างนะครับ มีความแบบ Art Deco เห็นไหมครับ อย่างที่บอกมีความแบบตกแต่ง interior มีสไตล์อยู่นะครับ โรงแรมนี้ เปิดไฟก็จะมีความแบบนี่มีความแบบเปิดสองข้างซะหน่อยนะครับ นี่มีความแบบ lighting playing with the light นะครับ ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้า เดี๋ยวต้องเตรียมจัดการเอาของออกมาก่อนนะครับ จากกระเป๋า ครั้งนี้พักที่นี่นะครับ โรงแรม Le Roosevelt เรียบหรูนะฮะ แต่ว่าบาร์นี้ยังปิดอยู่เลย วันนี้นะฮะจะนั่งรถไฟไปชายหาดกันนะครับ อันนี้เป็นหน้าตาของตั๋วรถไฟนะฮะ มาดูรถไฟประเทศฝรั่งเศสกันบ้างนะครับ ไม่มีใครอยู่เลยนะฮะ โอ้ยสถานีนี้สวยมากนะฮะก็คือสถานีนี้แหละที่เราจะลงไปกันนะครับ ส่วนตัวแล้ว JACKIE เนี่ยเป็นคนชอบรถไฟนะครับ การที่เลือกมาสถานีเนี้ยเพราะว่า มันเป็นทางรถไฟเห็นไหมฮะทางรถไฟซึ่งอยู่แบบ ติดชายหาดเลย ซึ่งที่ไทยมันไม่มีอย่างนี้นะครับเรารู้สึกว่ามันเป็นที่ที่แบบ ค่อนข้างพิเศษ แล้วแบบบรรยากาศเอยอะไรเอยมันก็สวยมาก Yeah. The other one is
แจ็คกี้แบบจะต้องกลับมาที่นี่อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่าเมืองอะไรทำไมมันสวยมากขนาดนี้ นี่คือแบบครั้งแรกนะฮะ ถ้ารู้อย่างเงี้ยคือมาตั้งนานแล้วนะครับ French Riviera คือแบบ ที่สุดจริงๆกับเรื่องของแบบชายหาดแล้วก็ความแบบหรูหรา Luxury
ตรงนี้เป็นทางไปขึ้นสถานีรถไฟนะครับ ก็คือเดินมาจากชายหาด ก็สามารถ เดินถึงสถานีรถไฟได้เลย Direction Monaco ไปผิดนะฮะ ต้องมา Direction Nice บันไดเลื่อนที่นี่นะฮะ ดูแปลกตามาก ก็ตรงนี้นะฮะ เป็นวิว จากโรงแรม แล้วก็ คือ ถ้าเดินออกมาจากโรงแรมเนี่ย ก็จะออกมาสู่ช็อปเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ Isabel Marant สะดวกสบายมากง่ายต่อการช้อปปิ้งสุดๆนะครับ แต่เหมือนว่า Isabel Marant นี้จะเป็นเฉพาะ คอลเลกชันของผู้หญิงนะฮะ แต่ว่าเราจะมาดูร้านนี้กันดีกว่า เพราะว่าร้านนี้มีแบรนด์ที่ JACKIE ชอบอยู่ก็คือ หลายแบรนด์เลยนะฮะ เริ่มต้นจาก YS Yohji Yamamoto รวมไปถึง some of the brands like Maison Margiela Issey Miyake นะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลองเข้ามาดูในร้านนี้กัน ร้านนี้ชื่อว่า Dessert นะฮะ มาดูว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ
ครับหวังว่าทุกคนจะชอบนะครับกับวิดีโอตอนเมืองนีสถ้าชื่นชอบนะครับฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็ฝากกดไลค์ฝากแชร์วิดีโอนี้ฝากแชร์เพจให้ JACKIE ด้วยนะครับส่วนในตอนถัดไปนะครับจะเป็น episode เกี่ยวกับการไปทัวร์เมืองโมนาโคกันบ้างนะครับยังไงรอติดตามนะครับ JACKIE จะอัปโหลดเร็วๆนี้ครับ